สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้มีคูโบต้า 40 แรงเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น 40 แรงคิดนะครับผม คิดนะครับ เป็นรุ่นขยายฐานล้อได้ด้วยนะครับผม เพิ่งเข้ามาถึงราคาเบาๆนะครับ ใส่ผานหลังใหม่ เป็นผาน 5 นะครับ เสียงไม่ค่อยชัดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยครับวันนี้ครับผม ปี 63 นะครับ จัดโปรเช่นเดิมครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับ ยางหน้า 50% 60% นะครับ ยางหลัง 60% นะครับ หลังคามีแตกนิดนึงนะครับผม รถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ 2,100 ชั่วโมงนะครับผม 40 แรง 50 แรง ต้องบิดสวิตช์ไว้สักประมาณ 1 วินะครับผม เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับผม ออกตัวเกียร์ 4 ครับ เสียงเครื่องนิ่มๆ ปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม จับ 325 ใบเทานะครับ 325 ใบเทาเหลือ 300 ใบเทาครับผม 300 ใบเทา ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม